เคาะแล้วส่วนต่างประกันรายได้ข้าวงวดที่สิบสามหอมมะลิยังได้สูงสุด กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนชาวไร่ชาวนาและท่านผู้ชมทุกๆท่าน พบกับอัปเดตข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ชาวไร่ชาวนากับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยกันเป็นประจำครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารกระผมก็ขอฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามและช่วยกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข่าวสารกันเลยครับ จ่ายส่วนต่างประกันรายได้ข้าวงวดที่สิบสามรอบเก็บเกี่ยววันที่ยี่สิบห้า ถึงสามสิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับชดเชยครบทั้งห้าชนิดข้าวเปลือกหอมมะลิรับสูงสุด นายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมอธิบดีกรมการค้าภายใน ฐานะประธานคณะอนุกรรมการกำกับดูแล และกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวเปิดเผยว่า วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่คณะอนุกรรมการกำกับดูแล และกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ได้มีมติจ่ายส่วนต่างประกันรายได้ข้าวงวดที่สิบสามแล้ว ทั้งนี้เป็นการอนุมัติราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง และการชดเชยส่วนต่างราคาตามโครงการประกันรายได้ เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ รอบที่หนึ่งงวดที่สิบสาม โดยมีมติจ่ายส่วนต่างให้กับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ ที่ระบุวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การจ่ายเงินส่วนต่างงวดที่ สิบสาม ยังคงจ่ายให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวทั้งห้าชนิด คือข้าวเปลือกหอมมะลิข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ข้าวเปลือกเจ้า ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีและข้าวเปลือกเหนียว โดยเป็นการจ่ายชดเชย สิบสาม งวดติดต่อกันเพราะทุกชนิดยังมีราคาต่ำกว่าราคาที่ประกันรายได้ ขณะที่ผลการพิจารณาจากราคาตลาดปัจจุบัน กับราคาที่ประกันรายได้มีส่วนต่างที่ต้องจ่ายดังต่อไปนี้นะครับ ราคาข้าวเปลือกหอมมะลิอยู่ที่ตันละ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยจุดหกหก บาท มีส่วนต่างที่ต้องจ่ายตันละ สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้าจุดสามสี่ บาท ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ หนึ่งหมื่นสองพันสี่สิบหกจุดเจ็ดสาม บาท มีส่วนต่างที่ต้องจ่ายตันละ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสามจุดสองเจ็ด บาท ข้าวเปลือกเจ้าตันละ เก้าพันหกร้อยแปดสิบเอ็ดจุดหนึ่งสอง บาท มีส่วนต่างตันละ สามร้อยสิบแปดจุดแปดแปด บาท ข้าวเปลือกหอมประทุมธานีตันละ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยสองจุดสามสาม บาท มีส่วนต่างตันละ เก้าสิบเจ็ดจุดหกเจ็ด บาท และข้าวเปลือกเหนียวตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบหกจุดหกสอง บาท มีส่วนต่างที่ต้องจ่ายตันละ ห้าร้อยสามสิบสามจุดสามแปด บาท โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ได้ประกันราคาข้าวเปลือกห้าชนิดนะครับ ได้แก่ข้าวเปลือกหอมมะลิตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ไม่เกิน สิบสี่ ตัน ข้าวเปลือกหอมปทุมธานี ธานีนะครับ ตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ไม่เกิน ยี่สิบห้า ตัน ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ไม่เกิน สิบหก ตัน ข้าวเปลือกเจ้าตันละ หนึ่งหมื่น บาท ไม่เกิน สามสิบ ตัน และข้าวเปลือกเหนียวตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ไม่เกิน สิบหก ตัน ในส่วนของเกษตรกรจะได้รับเงินส่วนต่าง โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ รอบที่หนึ่งงวดที่สิบสาม ดังนี้นะครับ ข้าวเปลือกหอมมะลิ รับสูงสุด สามหมื่นสามพันห้าร้อยเก้าสิบจุดเจ็ดหก บาทนะครับ ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ได้รับสูงสุดนะครับ สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสองจุดสามสอง บาท ข้าวเปลือกเจ้าได้รับสูงสุดนะครับ เก้าพันห้าร้อยหกสิบหกจุดสี่ศูนย์ บาทนะครับ ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีได้รับสูงสุด สองพันสี่สิบสี่จุดเจ็ดห้า บาทนะครับ และข้าวเปลือกเหนียวได้รับสูงสุดนะครับ แปดพันห้าร้อยสามสิบสี่จุดศูนย์แปด บาทนะครับ สำหรับเงินประกันราคาข้าวนะครับ ได้ระงับการจ่ายชั่วคราวมานับตั้งแต่งวดที่ เก้า เป็นต้นมานะครับ และในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์นี้นะครับ ทางคณะ กรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติ โดยมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานนะครับ จะมีการประชุมเพื่อขออนุมัติงบเพิ่มเติมนะครับ เพื่อจ่ายชดเชยส่วนต่างราคาข้าวให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ นะครับ จะมีวาระการของงบประมาณประมาณ ห้าพัน ล้านบาทนะครับเพื่อจ่ายเงินชดเชยส่วนต่าง ให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวที่ค้างจ่ายตั้งแต่งวดที่หนึ่งถึงงวดที่เก้า และที่ยังไม่ได้จ่าย ถึงงวดที่สิบสามนะครับ และผู้ปลูกข้าวสองชนิดด้วยนะครับ และอาจจะมีการเคาะงบประมาณเพิ่มเติมจ่ายเงินชดเชยโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตข้าว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ หรือ ไร่ละห้าร้อยบาทให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวเป็นการเพิ่มเติมด้วยนะครับครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารนะครับที่ทางกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย นำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรได้รับฟังกันนะครับ และถ้าหากกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยทำผิดพลาดประการใดในคลิปนี้นะครับก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมและรับฟังสำหรับคลิปนี้กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยก็ขอลาไปเพียงแค่นี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ